ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ตอบชัด สถานะหัวใจตอนนี้สเปคหนุ่มคุณสมบัตินี้จะพิจารณาเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวที่มาแรงทุกยุคทุกสมัยจริงๆสำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ที่ล่าสุดขึ้นแท่นเป็นว่าที่เพื่อนเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เพื่อนสนิทของเจ้าตัวอย่าง มาย ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานงานได้มีโอกาสเจอสาวใบเฟิร์นเลยไม่พลาดจ่อไมค์ไถ่ถามถึงการเตรียมตัวการเป็นเพื่อนเจ้าสาว เป็นอยู่แล้วต้องเป็นแล้วก็จองเลี้ยงลูกทำทุกอย่างกับน้องเลยล็อกไว้เป็นปีแล้วตั้งแต่เขาไปดูหมอกันว่าวันไหนดีแล้วหนูก็เอาเลย เฟิร์นเฝ้าเขาตั้งแต่ขอหรือยังจะหรือยังตลอดเวลาพอวันนี้มาถึงวันที่เขาขอกันหรือจะมีงานจริงๆมันลุ้นดีใจไปด้วย ใส่ใจสุดๆเพราะเพื่อนรอบตัวมันไม่มีวี่แววว่าจะได้แต่ง เปลี่ยนจากคนอื่นมาตอบเรื่องหัวใจตัวเองว่า หัวใจโอเคค่ะหัวใจทำงานช่วงนี้ก็ลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็มีหัวใจรักเพื่อนๆที่ได้แต่งงานทุกคน ใช้ชีวิตทำงานปกติไม่เหงาเลยอาจจะเพราะช่วงนี้มีหมาด้วย มีงานต่อเนื่องที่ต้องรออีกสี่โปรเจกต์ นักข่าวแซวกันว่าใบเฟิร์นคุยกับหมารู้เรื่องเธอจึงตอบอย่างสนุกว่า คุยกันกับหมารู้เรื่องแล้วในวันที่เราเครียดเขาก็เป็นความสุขวันที่มีความสุขเขาเป็นความเครียดให้เราอยู่แล้วเขาทำได้ทุกอย่าง ฉี่ลงแผดได้ไหมลูกแม่ขอร้องเพราะว่าจะมีฉี่อยู่ทั่วบ้านพยายามฝึกอยู่ไหว้หมาขอร้องทุกอย่างแต่ไม่ได้ผลเลย ทางด้านความรักตอนนี้หนุ่มๆไม่มีเข้ามา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำงานแฮปปี้ไม่ได้ปิดเผยสเปคก็ไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือชอบก็ชอบส่วนเพื่อนก็ไม่ได้หาใครอย่างไร้วี่แววเพราะไม่ได้ซีเรียสมองว่าถ้ามันเป็นพรหมลิขิตมีได้ก็โอเคแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ลั่นไม่เหนื่อยคนถามเยอะมองเป็นสีสัน หนุ่มๆไม่มีเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเอาอะไรมาล่อหลอกเราทั้งนั้นเราก็ไม่ได้เอาหมาไปล่อหลอกใครไม่ได้ปิด ตอนนี้ก็ทำงานแฮปปี้ดี ไม่มีสเปคเลยแต่ไหนแต่ไรไม่มีใครหาให้เลย ถ้าชอบก็คือชอบพอเราไม่รู้ว่ามีสเปคอะไรมันก็เลยจับจุดไม่ได้แบบเดินมาแล้วเป็นแบบนี้ใช่เลย แต่ถ้ารักสัตว์ก็จะดี ไม่มีวี่แววจริงๆมันก็เรื่อยๆแบบนี้ไม่ซีเรียสเลย ถ้ามันเป็นพรหมลิขิตถ้ามีได้มันก็โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลิขิตเมื่อไหร่ ช่วงนี้แฟนคลับพูดถึงใบเฟิร์นอย่างมากว่าอาจที่ส่วนร่วมแสดงในละครรีเมคเจ้าตัวยิ้มเขินๆแล้วเผยว่า โอเคค่ะแฮปปี้ไม่ใช่แค่รีเมค rerun ก็ชื่อหนูค่ะโอเคมากๆค่ะรู้สึกขอบคุณที่ทุกคนนึกถึงก็ดีใจ ก็มีติดต่อมาทั้งรีเมคและไม่รีเมค แต่ก็มีล็อตที่รับไว้แล้วที่บอกว่าสี่เรื่องก็คือต้องทำอันนี้ก่อนต้องเคลียร์งานค้าง อยู่ในขั้นพูดคุยแต่โปรเจกต์แรกกำลังจะเปิดกล้องถ่ายแล้วเขายังไม่ยอมให้พูด สุดท้ายที่เจ้าตัวได้โพสต์รูปยิงปืนเท่ๆทำเอาลุ้นว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่งานนี้จึงตอบชัดเลยว่า อันนั้นอยากไปเรียนส่วนตัว เพราะว่าเป็นคนกลัวปืน คิดว่ามีแนวโน้มที่ต้องได้ใช้ก็เลยบังคับผู้จัดการไปเรียนไว้ก่อนเรียนไกลพี่นิวสงสารพี่นิวมากคนอื่นเรียนยิงปืนเขาก็อาจจะไม่มีพื้นฐาน แต่นอกจากหนูจะไม่มีพื้นฐานแล้วยังมีปัญหาไปด้วย เฟิร์นทำไมต้องยืนพ้อยเท้าพี่นิวบอกปวดหัวมากเปลี่ยนไม่ค่อยได้ก็ให้พี่เขาอดทนไปนิดนึงติดสวยติดสาวผู้ชายก็จะไม่ค่อยเข้าใจ